ไปค่ะ
ลูกแรกสีเหลืองเหลืองมา
โอ้ยายแปรมาแล้วหนึ่งยายเลี่ยนตามมาโอเค
เหลืองสอง
เอาใหม่ค่ะใหม่ไม่เป็นไร ไป
ไปยายเลื่อนมาเลยเร็วๆต่อไปเขียวออก
เขียวหนึ่ง เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ใจเย็นๆอย่าคีบแรง มาเรื่อยๆยายแปรเขียวสอง เหมือนกันจ้ะยายเลี่ยนเขียวสอง เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
สูสีสูสีหล่นไปเอาใหม่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น่
ยายเลี่ยนเขียวแก
ใจเย็นนะมาค่ะมาเอาใหม่ตกแล้วไปเอาใหม่ค่ะใจเย็น โอเค ไปค่ะไปไปไปเขียวแก่ยายแปร แนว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 
ตาตาตา
แนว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 
ตา ตาตา
แนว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 
ตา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 
แนวแนวปา ดก็พากันขีบเก่งแค่โอ้เอิญโซเลียนได้ป่ะนี่โอ้เอาจับขึ้นเลยนะคะถ้าลมมันขึ้นนะยายเลี่ยน เอาจับขึ้นเลยนะคะอันสีเหลืองมันได้แล้วแต่ว่าลมมันต่ำโอเคไปไปต่อค่ะซอแปรกำลังมาเร็ว
ซอแปรสีชมพูซอเลื่อนสีส้มสีส้ม
เร็ว โอเคโอ้สอบแปลกกับธรรมดาจะมีเสือเก็ก โอเคมามามา
ซอเลื่อนสีแดงซอแปรสีส้มมามา
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ซอแปรเร่งแล้ว
แดงมาซอแปรซอเลื่อนสีม่ว
ปาดโถ
ง
ปัดโถปัดโถปัดโถ สูสีสูสีอยากเอาใหม่ตกแล้วไม่เอาไปเอาใหม่ค่ะ
แล้วไปเอาใหม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอเคไปไปไป
สีม่วงค่ะสีม่วงทั้งสองคนมา
เดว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 ใจเย็นใจเย็น
ตาดาดาตา
เดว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 โอเคสูสีซอเปกับซอเลียน
ตาดาดา โอ้ สีฟ้าสีฟ้า
โอ้โหซอเปจะคีบเก่งกว่าซอเลียนอยู่ โอเคทุกวันเป็นมาดามเลียนวันนี้เป็นซอเลียน ซอเปนำไปแล้ว ซอเลียนอยากก็มาแตกใจเย็นๆค่ะมาเรื่อยๆโอเคเร็ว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 
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เสียวไว้เสียวไว้ ใจเย็นเหลือหนึ่งสีค่ะโอ้
ยายแปรสีขาว
ยายเลี่ยนแตกครั้งสุดท้าย
เงือเงือสวนแล้วปะเนี่ยเอาเอาเอาเตี้ยเอาเตี้ย
โอเคมา ใจเย็น ใจเย็น ซอเปชนะค่ะ
ตั้มตั้ม
ยายเปชนะจะได้หมุนรางวัลสองครั้งนะคะ
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
ชาบู
ได้เด้อ
ทองไว้ไปตาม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 
ชาบู หมูกระทะชาบูหมูกระทะ
ชาบูหมูกระทะชาบูหมูกระทะ
ชาบูหมูกระทะทะทะ
บูบูบูทะทะบู
ทะ
ได้อยู่
ได้ตั้งกระทะ
เออได้กัน
ได้กระทะ
ว่ากระทะก็บ่ได้ได้แต่กระโถนไป
มามา
มา
ได้ได้
มามาหมูกระทะมามาหมูกระทะ
หรือว่าสีบ่ได้สีได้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 
ได้ห้าสิบบาท
โอ้ยสิได้กินอีหยังละห้าสิบบาท
ไม่ได้กินดอกชาบูได้กินปลาทูมาายแปรถ้าตานี้ไม่ได้กรรมการกินเรียบมาเลย
คุณพ่อย ไปเจอ
ไป
ได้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 
มาอย่าให้แต่กรรมการกิน
ได้ได้
วันนี้กินกรรมการนั่งดิพันมาลูกห้าร้อยมาพันมาลูกไปให้ถึงไปให้ถึง
ได้ได้